ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เขายายเที่ยงแล้วนะทุกคน
โอ้ตรงนั้นก็มีสองอันกังหันลม
นี่
อ๋อเขาจะนั่งรถพาไปนั่นไงไปนั่ง
มีใครเห็น
มีรวมทั้งหมด
ขึ้นรถ
มีใครเห็นกังหันลมบ้าง
รวมทั้งหมดกันมา
นู่น <laughs> ลำบากมาก เดินลงเขานะคะทุกคน <laughs> แล้วก็จะมีรถพาขึ้นไปชมเขายายเที่ยงนะคะ ตอนนี้เราเดินลงเขา โอ้โห แล้วตอนเดินขึ้นนี่คือเหนื่อยมากเลย ขึ้นมาบนนี้นะคะ มีร้านกับข้าว มีร้านอาหารเยอะแยะ มากมายเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว ขึ้นรถสองแถวนั่งชม รอบเขื่อนกัน
ถ้าใครเล่นโทรศัพท์
นี่ จุดจำหน่ายบัตรที่จะไปผายายเที่ยงนะคะ ทุกคนไปกับคนละ30 บาทนะคะ3คน เขาคิดแค่60 บาท น้องอโปเขาไม่คิดนะคะ แล้วก็จะเป็นตามนี้นะที่เขาจะพาเราไป นี่ ซึ่งถ้าใครไม่สะดวกไปรถสองแถวนะคะ สามารถ เช่าจักรยานไปก็ได้ อยู่บนรถสองแถวแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอสมาชิกบนรถเต็มก่อน แล้วก็รถถึงจะพาเราออกนะคะ ตอนนี้รถออกแล้วนะคะ ทุกคนมีใครเห็นกังหันลมไหม โหใหญ่มาก อันนี้คือลำตะคองนะคะ โหสถานที่กักเก็บน้ำที่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราถึงผายายเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคน ดูสิมีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย โอ้โห มีรถ มารับนะคะ นี่นะ ผายายเที่ยง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ น้องอโปนะคะ เวลาไปท่องเที่ยวไหน น้องอโปจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูแผนที่ที่สุดในโลกเลย จริง น้องอโปจะต้องแบบแวะดูแผนที่ที่ไหนทุกที่เลยอะ แต่ดูไม่ออกหรอกนะทุกคนแต่ว่า ขอแค่ดูนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ไหมผายายเที่ยง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปยังที่จุดชมวิวผายายเที่ยงนะคะ ไปกันเลย
ไปเดินก่อน
ตอนนี้ก้อนหินเยอะนะคะทุกคน ทางมันก็จะขรุขระนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้แม่ใส่รองเท้ามีส้นมาด้วยนะ แม่ไม่ได้คิดว่าจะมาเดิน เขาอย่างนี้อุ้ย
นี่ไง
หน้าผาทุกคน โอ้โหปวรถนะ มีถนนด้วย เนี่ยค่ะ เฮ้ยใกล้กลางหัน เห็นถนนด้วยนะทุกคน โหสวยมาก ทางมันจะชันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรากำลังเดินขึ้นเขา แล้วก็จะมีก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ เมื่อกี้จะเป็นจุดชมวิวตรงหน้าผานะคะ จะมองเห็นถนน ที่ตอนที่เราอยู่ด้านล่างเรามองขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนเป็นภูเขานะทุกคน ถึงแล้วนะคะ เขายายเที่ยงเป็นจุดชมวิวสูงๆที่เราอยู่ด้านล่างอ่ะ เราจะมองขึ้นมาว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นภูเขาอ่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราได้มาเหยียบแล้วนะคะ นี่ใครเห็นถนนบ้าง แล้วก็ไม่ต้องกลัวหิวน้ำนะคะ ด้านบนมีร้านกาแฟเล็กๆขายด้วย อันนี้คือบรรยากาศด้านบน โอเคค่ะ พบกับธรรมชาติเขายายเที่ยงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะคะทุกคน ถ้ามาตอนเย็นประมาณพระอาทิตย์ตกน่าจะสวย แต่ตอนนี้เรามาประมาณบ่าย 3กว่าแล้ว แต่ว่าวันนี้ถือว่าไม่ค่อยร้อนนะคะ คนก็ กำลังเดินไปดูเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ทุกคนขากลับก็ กลับอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นทางมาอีก เส้นหนึ่งเป็นทางอ้อมเขาเลยอะค่ะทุกคน ซึ่งก็ไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นที่เราขึ้นรถมา แต่ว่าขาไปอาจจะไกลนิดนึง ขากลับอาจจะใกล้มากเลยนะคะ แล้วก็พอมาแล้วเดินผายายเที่ยงเหนื่อย แถวนี้มีร้านอาหารเยอะเลย มีร้านกับข้าวเยอะมาก มีขนม มีทุกอย่าง มีลูกชิ้นทอดนะคะ